ค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ โทรมาบ่เสี้ยนหน่อยบ่ว่างจักเที่ยวโลดยากไปธุระอยู่ค่ะ ก็เลยบ่รับโทรศัพท์
ผมเป็นงานตัวครับว่างจังรับก็ได้
ค่ะ ของหนุ่มแมวเป่าหันไหล่างมา22 <laughs> ผิดแต้มหนึ่งค่ะ
ขาดเต็มหนึ่งเนาะ
โอ้ย เด่นสองอีหลีค่ะ
แต่ปีนี้มันจะเด่น3เนอะ
เด่นสามกับมาคู่กันเด้สองกับสาม
ครับ2 3 2ยังไม่หมดนะ2ยังไม่หมด
ผิดแต้มเดียวจริงๆ ที่สำคัญก็คือ เขาเน้นล่างเนาะ
ครับผม
ค่ะเน้นล่างงวดวังหัน22โอ้ยเสียดายเด้
เน้นล่าง 2 2ออก2 3
ค่ะออก23เฉยเลยผิดแต้มเดียว ค่ะ เอาบาดนี้ งวดนี้ก็มีแนวทางดีๆ มาฝาก FC คือเก่าบ่ค่ะ
มีครับมี
ค่ะเป็นจังไดค่ะงวดนี้
วันนี้สงสัยจะชนเลขดังมั้ง
อ๋อจะไปชนเลขดัง ดังตัวไหนยังไม่รู้เลยนี่
ของเลขของผม978
ไม่เลขดังไหมเลขดังเขามาตัวไหนก็ไม่รู้งวดนี้นะ
789
789
ครับ
ค่ะ ไม่เป็นไร ไปตรงเลขดังก็ไม่เป็นไรของเราก็คือของเรา ค่ะ
มี2ชุดนะของผม2ชุด
ค่ะ วันที่1 กุมภา ค่ะ ขอเขียนอันนี้แป๊บหนึ่ง
เขียนชุด1ชุด2เนอะ
ค่ะ เอาสูตรแรกเลยคะ
สูตรแรกก็
หรือว่าเอาเลขตั้งหลักมีไหมคะนี่
ผมไม่ตั้งหลักให้
อ๋อไม่ตั้งหลักก็คือเอาเป็นสูตรไปเลย
จับเป็นชุดไปเลย ครับ
ค่ะสูตรแรก สูตรที่หนึ่ง
สูตรที่1 978
สูตรที่หนึ่ง 9 7 8ทำไมไม่มางวดที่ผ่านมาเนาะ978
สูตรที่เลข978เลขล่างก็30
เลขล่าง ล่างคือ จับคู่เลยเหรอคะ30นี่
ครับจับคู่ให้เลย
จับคู่ให้เลยคือ30
แล้วสูตรที่สองก็365
สูตร2 365
ครับ เลขล่างก็37
ล่าง37
ครับ
37ค่ะ แต่ละสูตรก็จะมีทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ค่ะ จะแตก
แล้วให้ FC ถ้าจะแยก ออกเป็นสองตัวก็จะตัดเล่นก็ตัดตามนี่แหละ
ค่ะ น่าจะเป็นอันนี้สูตรที่หนึ่งให้ตัด97ไหมคะ
ตัดครับ
97ก็เอาเหมือนเดิม
เอา9778
97กับ78
ครับ
97อันนี้ไปบนล่าง
ครับ
ค่ะไปบนล่างเลย
สูตรที่สองก็365นี่ก็ให้ตัดเล่น
35โอ้36แล้วก็65
ครับ
36 65ค่ะ
แต่ปีนี้มันเด่นที่3นะ
เด่นที่3
ครับ
เด่นที่3 3มาจริงเนาะ
ครับ
<laughs> มาแล้วหนึ่งงวดค่ะ
เด็กล่าง37เขียนลงยัง
เขียนครบแล้วค่ะ
ดีดี
ค่ะ สูตรที่หนึ่ง ให้มา978แต่ว่า97นี่ ถ้าไม่อยากเอาก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะเพราะว่ามันเพิ่งจะออกไป เนาะ
ครับ
แต่ก็ไม่แน่หรอกมันออกกลับได้แล้วก็ไปออกล่างได้ค่ะ เพราะว่าสูตรนี้ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ค่ะ เสียดายงวดที่ผ่านมาจังเลย ให้มาที่ ข้างล่าง22 <laughs> นะคะ
ออก 23 เฉย
โชว์ให้ FC ดูก่อน ค่ะ
ไม่ถึงแต้มหนึ่งเนาะ
ค่ะไปไม่ถึงแต้มหนึ่งแต้มเดียวโดดๆเลย น่าเสียดายมาก นี่ นะ จะเอาโชว์ให้ FC ดูสักหน่อย ค่ะ สูตรล่างให้มาแค่หางเดียวก็คือ22หลุดไป1แต้ม แต่สูตรที่1นี่เข้า9อยู่เนาะ
ครับ
9มา สูตรที่2มี3แต่ว่าไปติดล่าง ค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ตามต่องวด ใหม่ก็ได้ ล่างนี่งวดใหม่นี่ติด3โชว์ตัวเลขก่อนค่ะ อันนี้คือ
มี 30กับ37เลขล่าง
ค่ะ อะไรนะคะ
เลขล่างมี30กับ37
มี30กับ37แต่ว่าเป็นคนละสูตร
ครับคนละสูตร
คนละสูตรแต่ว่ามา3เหมือนกันเนาะ
มาศาสตร์เหมือนกันเด่น3
ค่ะเด่นที่3สูตร1สูตร2จะออกงวดไหนอันนี้ ให้ FC ลองไปพิจารณาดูเอาไปจับใส่ เลขในใจของ FC เองเนาะ
ครับ
ค่ะว่าจะมาไหม
ก่อนจะถึงรัฐบาลไทย ก็ไปเที่ยวต่างประเทศก่อนก็ได้
อ๋อค่ะที่สำคัญก็คือ จะไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้เหมือนกันค่ะไปต่างประเทศก่อนว่างั้นเถอะเนาะ
ครับ
พรุ่งนี้
ต่างประเทศได้10 กว่าวันเนาะ
ค่ะ
เพราะ มันจะออกย้ำกันกลับไปกลับมาส่วนมากต่างประเทศมันจะออกเลขเบิ้ล
ค่ะสลับกัน
ครับ เลขเบิ้ลจะมาบ่อย
ค่ะเลขเบิ้ลมาบ่อยมาก
ต่างประเทศ
ต่างประเทศก็คือลาวพัฒนา ค่ะ หนุ่มแมวเป้ามีอะไร ฝาก FC อีกไหมคะ ได้ยินไหมคะ
ยังไม่มีอะไรฝาก <laughs> คิดยังไม่ออกเลย
<laughs> ก็มีแต่แนวทางนี่แหละนะ
ครับมีเป็นแนวทางเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเรื่อยๆกับ ของเซียนน้อยติดตามอาจารย์หนุ่มแมวเป้าไว้
ค่ะ
เพื่อจะได้เลขดีๆเด็ดๆมาให้ FC ทุกคน ให้พิจารณาดู
ถูก ค่ะ
ทำนายว่าปีนี้3จะมาบ่อยว่าจะเดือนที่3จะมาอีกไหม
ค่ะ
คอยดูนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะหนุ่มแมวเป้า ค่ะ ค่ะแนวทางของหนุ่มแมวเป่า งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568ค่ะ สูตรที่1เพิ่นให้มา3ตัวให้ FC ทุกท่านตัดเลนเอาเด้อค่ะ ตัวใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะ ล่างของสูตรที่1นี่เพิ่นให้มา30สูตรที่2ให้มา365แล้วก็ตัดเล่นเอาค่ะ ล่างก็ให้มาคือกันก็คือ37ค่ะท่านผู้ ค่ะ ตัวเลขก็ชัดเจนนะคะของหนุ่มแมวเป่า สูตร1สูตร2นี่มีติด3มัดสู่สูตรค่ะ ตรงกันก็คือสูตรล่างค่ะ ล่าง สูตร1สูตร2ตรงกันคือมีเลข3ค่ะ มีเลข3แล้วก็หนุ่มแมวเป่าฝากไว้ว่า ไปลาวได้ค่ะ ผู้ใดมักลาวไปลาวก่อนว่าสั่นเพิ่นว่า ของเพิ่นกะโอเคว่าสั่นเพิ่นว่าไปลาวก่อน ส่วนมากที่เพิ่นปล่อยมานี่มักสิไปลาวสะก่อนจังค่อยมาออกไทยค่ะ ออกลาวแล้วไทยก็ออกได้คือเก่าเนาะค่ะฉะนั้นแล้วเฮากะอ่ะแล้วแต่ผู้มักก็แล้วกันเนาะ อันนี้ก็ได้ เพิ่นก็ให้มาเฮาเป็นแนวทางเท่านั้นเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางช่องนำเสนอแค่เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ แนวทาง ดีๆเด็ดๆจากหนุ่มแมวเป่าเด่นที่สุดของปีนี้คือเลข3ค่ะ มาแล้ว1งวดค่ะ ต่อไปงวดต่อไปสิมาบ่เนาะก็คือว่าหมายถึง3นี่ เป็นหยังคือเด่นเด่นประจำปีคือจะมาบ่อยที่สุดในปีค่ะ สิไปอยู่หลักได้อันนี้กะเสี้ยหน่อยกับบ่ฮู้เนาะแต่ว่าเพิ่นมันสิมาแบบนี้เนาะค่ะอ่ะ สำหรับคลิปนี้เสี้ยหน่อยกะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคโชคดีๆโชคหมาน โชคดีร่ำรวยสู้ผู้สู้คนภายในปีใหม่นี้เนาะค่ะและปีต่อๆไป ค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เสี้ยหน่อยก็ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ